สวัสดีค่ะ มาจากมื้อนี้ได้เมนูผัดมาม่าหมู่เจ้า ที่เก่าที่เดิมออกข้างนอกไม่ได้จ้าฝนตกปล่อยๆ อันนี้ไข่ลูกสาว นี่เลย ผัดมาม่า รสนี่แซ่บแซ่บค่ะ อะไรลูก
อันนี้หมูแฮปหมูแฮป
แคบหมูลูก ไม่ใช่หมูแคบ มีเด็กจะเข้ากล้องด้วย แต่ที่มันแคบจ้ะ เพราะว่าอัดในห้องเก็บของ
มันแคบ มันแคบ แม่คะหนูขอกินมาม่าหน่อยไหม
มันเผ็ดค่ะ
มันเผ็ดอะ
มันเผ็ดลูก ไม่ได้ ลูกสาวก็อยากนะ มันมีแต่รสเผ็ด เดี๋ยวแม่ทำให้กินไป สูตรเก่าสูตรเดิมผ่านไป มันเยอะก็เล็งเข้าตาลูก
นั่นน่ะ
ดอกอิหยังล่ะ ว่าไปว่ามาลืมชื่อ โอ้ย ลืมชื่อ แต่ว่าหวานหวาน ของลูกสาวหมกแคบจ้ะ
หมูแฮบ หมูแฮบ หมูแฮบ
แคบหมูลูก
แคบหมู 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 แคบ
ผัดมาม่าต้องเน้นผัก กินอะไรก็แล้วแต่ ผักเน้นๆ
อืม
เส้นนี่แบบเหนียวนุ่มมากเลยนะ มาม่าเนี่ย พวกก็เล่นสายตาเด็กเหลือเกิน
จะตีไหมจะตีไหม
ไม่หรอก
แต่หนูมันจะไม่หมด ไม่ไหวด้วย
เหมือนหม่ำบ้านเขาเลยจ้ะ
พอไปตอนนั้นหนูปวดหัว
คือหม่ำครับ จดจัด ปัดเงา
เราจะไปไหนไหม
ข้างในมันก็มืดไม่ตอบว่าไม่ไฟ ไฟบ่พอ มันมีกระแคบ ข้างนอกก็หนาว นี่
ใหญ่ หมูแหบ
ดอกบรอกโคลีกินดีมากเลยนะ
โอ้ย ปวดได้ดี
ดอกบรอกโคลีค่ะบอกสิลูก
สวัสดีค่ะ
ทำไป อร่อยนะทุกคนเนี่ยหวาน
ไหล หมู หมูแหบ หมูแหบ หมูแหบอะไรอ่ะ
แล้วผม